เอาเอา
พึ่ง
กับกับเพียกับ
พึ่ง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 ไปเนี่ยพึ่งไม้พึ่งไม้น้องเต่าไหลน้องเต่าไหลอืมใจเย็นๆน้องใจเย็นๆ
กับอ่า อ่า อ่ามาไม่เลี้ยวเพีย ครบเลิกแล้ว
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามเป็นอันขาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
เอาล่ะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ กลับมาพบกับจายเช่นเคย กับช่องจ่าเอี้ยงเลี้ยงไม่หยุดนะครับเพื่อนๆ ยังไงก็รบกวนหน่อย ฝากเพื่อนกด subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จานหน่อย <laughs> โอ้โหนะครับสายเบิร์นนะครับก็อยู่กับหน้าเกม Wild Bounty Showdown นะครับนางกำนันหญิงของค่าย พี จี สล็อตกันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆโอ้โห ช่วงนี้เป็นเกมไหนไม่ได้ต้องเกมนี้เท่านั้นนะครับ จ่ายดีมากช่วงนี้ นะครับฮอตซะเหลือเกินนะครับก็ในกลุ่มนี้รู้สึกว่าแอดมินแตกเป็นแสนเลยนะแอดแอดไลอันนะครับทุนพันเดียวเอง นะครับกูยังไม่มี moment นั่นเลยมากสุดช่วงหลังๆหลังๆนี้ก็คูณหกสิบสี่เองนะครับแต่ว่าถ้าเปรียบเทียบเกมอื่นก็ยังแตกหนักอยู่ยังน่าเล่นกว่าเกมอื่นนะครับอ่าวันนี้มาทุน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับพอดีพอดีเลยไม่น้อยเกินและไม่มากเกินนะครับแต่เล่นแบบไหนหรือ bet เท่าไหร่ตามดูได้ในคลิปนี้กันเลยและก่อนที่เราเข้าเล่นเกมนะครับก็ฝากในกลุ่ม Lucky Time กันเหมือนเดิม กลุ่ม Lucky Time คืออะไรนะครับหลักๆเลยจะมีแอดมินแจ้งเกมแตกวันละเจ็ดรอบนะครับเพื่อนๆตั้งแต่เก้าโมงเช้ายันสามทุ่มแล้วก็แจ้งสามค่ายหลักๆ พี จี พี พี แล้วก็โจ๊กเกอร์นั่นเองนะครับเออกูก็แจ้งด้วยสิบเอ็ดถึงเที่ยงนะครับ แจ้งช่วงที่เกมแตกหนัก แตกกระจายเกมไหนมาไม่มาอ่าประมาณนั้นไม่ใช่ไม่มาเกมนั้นมาเออนะครับแต่การแจ้งเกมมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพื่อนๆทำความเข้าใจสล็อตหนึ่งสล็อตมีได้มีเสียอยู่แล้วถือเป็นเรื่องปกติเลยนะครับใครสนใจคอมเมนต์แรกใต้คลิปกันเลยมานะครับหนึ่งหนึ่งเจ็ดสามวันนี้นะครับโอ้โหแอดมินไลออนสุดจัดทุนพันเดียวแตกแสนโอ้โหนะครับแล้วก็เพื่อนๆในกลุ่มก็แตกกันเยอะเกมนี้นะครับ <coughs> bet น้อยนะครับทุนน้อยแตกหนักเออเกมนี้ นะครับขอให้ combo ไหล ก็มันสลับนะมีช่วงหนึ่งคือไม่จ่ายเลยนะครับ ก็ช่วงนี้จ่ายอีกแล้วเออจ่ายก็ต้องเล่นอูวายสอง โอ้โหวายอีกหนึ่ง วันนี้กูว่าจะน่าจะลองซื้อนะเพื่อนๆปั่นมาหลายคลิปแล้ว นะครับซื้อด้วยทุนนี้แหละทุนพันกว่า นะครับพอทุนสูงกูปั่นซะงั้นทุนห้าพันกูปั่นซะงั้นเออนะครับอินดี้ไม่แพ้ใครนะกู <laughs> มานะครับเดี๋ยวขออีกนิดนึงนะครับให้หน้าสวยก่อนนะครับซื้อมั่วไม่ได้เกมนี้นะ มาถึงมึงไม่ดูลายนะครับกดมั่วเจ๊งทุกทีเลยนะครับเออนะครับนี่ step ง่ายๆเลยนะครับ basic ที่ได้ผลบ่อยที่สุดโอ้ยนี่ต้องซื้อแล้ว เจ็ดสิบสี่นะครับมาเจ็ดห้าศูนย์นะครับเหลือไว้สี่ร้อยกันเหนียวไว้ มาหมายเลขนะครับสิบหมุนวันนี้เน็ตเป็นเหี้ยอะไรวะนะครับตั้งแต่เข้าเกมแล้ว เออเน็ตกูว่าแรงจ่ายก็ตรงเวลานะ แม่งเจ็ดร้อยแม็กอยู่นะครับ หรือว่าเป็นที่เกมเออช่างแม่มาเถอะเล่นได้แล้วกันนะครับเพื่อนเออ โอ้โหลายนี้สวย โอ้ยสะอึกเลยสัตว์แตกจนสะอึกเลยโอ้โหเสียดายหมวก สองร้อยสิบสองนี่ถ้ามีหมวกนะโอ้โหแจ่มเต็มกระดานดอกนี้ ว่าไงเล่าโอ้โหคาร์บอยหลังๆไม่ค่อยเห็นเลยคาร์บอย Q Y สองนั่นไง ประจำเลยอีส้นตีนนี่ Y โผล่แล้วไม่เชื่อม ยังไงใกล้แล้วโอ้โหแม่งสามหมุนยังไม่คืนทุนเลยตอนนี้ เอ้ยมีเวลจะจริงโอ้โหโอ้โห Y สองแล้ว A โดนเอาละคืนทุนมาแปดแปดแปดนี่ฟาสแปดแปดแปดยังไงต่อ โอ้โหลุ้นใน มาไหมหลังๆนี่ไม่เจอเลยในฟรี ก็ไม่เจอเหมือนเดิม เฮ้ย ไอสัตว์แต่คืนทุนมาแล้วรอบนี้ซูเปอร์ด้วยนะครับหมุนสุดท้ายเอามาอีก โอ้มาจ่ายดีสองหมุนสุดท้ายโอ้โหสองร้อยสี่อือหือขาดคีกับ A โอ้โหไม่งั้นอาจจะเลือกได้เลยสองร้อยห้าสิบหกนะครับ บวกมาพันหนึ่งเออนะครับจบไปที่หนึ่งเจ็ดห้าสองซื้อเจ็ดห้าศูนย์ นะครับต่อไปที่น่ากลัวคือไม้สองนั่นแหละ <laughs> นะครับ พอมันได้มาแล้วไม้สองเนี่ยชอบทะลึ่งนะส่วนใหญ่เจ๊งนะไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ สักสิบหมุนแล้วกัน เดี๋ยวรอบสองเดี๋ยว ยี่สิบพันห้าอยากซื้อสามสิบว่ะแต่มันสองสองห้าศูนย์นะเป็นสามสิบ ไม่รู้จะได้ไหมถ้าไม่ได้จริงๆนะไม่ขึ้นจริงๆเดี๋ยวซื้อพันห้า โอ้โหนิ่งจัดนิ่งจัดเนี่ยเป็นซะอย่างเงี้ยกูใจคอไม่ดีเลย โอ้โหมีแววมีแววแล้วไม้สอง มา เดี๋ยวเคาะก่อนดีกว่าเออนะครับเคาะก่อนยังยังยัง ดูกระดานอีกนิดหนึ่งอ้าวลุ้น ลุ้นแล้วเลยโอ้โห เลยไปต่อหน้าต่อตา โอ้ยวายไม่ผู แถวสองนะโผล่แถวสองนี่แจ่มเลยวายหนึ่ง เออเชื่อมหน่อย เคคูณสี่รอบนอกโอ้ยคูณแปดคิวโอ้ยขาดคิวโอ้ยพอดีเลยนี่ว่าสองสองห้าศูนย์มา หมดทุนนะครับไม่เหลือสักบาท วัดกันเลยนะจ๊ะ นะครับ วัดให้ดูเลย ไม่ลงหรอกตัวที่สี่ มาเพื่อนๆไม่มีให้แก้ตัวอีกแล้วนะหมดคือหมดนะครับเหลือยี่สิบเก้าสตางค์ ไปสามสิบนะครับทุนพันเดียว ดอกแรกหมวก หมวกละลุกว่าไงครับคุณว่าไงครับคุณสามสองโอ้โห โอ้โหเปิดได้สวย สามพันแปดร้อยหกสิบสี่ โอ้โหไม้แรกก็บวกมาเลยก็ไม่ใช่ไม้แรกหมุนแรก โอ้ยขอร้องอย่านิ่งนะ ถ้านิ่งนี่เสียใจเลย โอ้โหขาดหมวกหกหมุน เออมามาเอโอ้โหวายมันโผล่ผิดแถวจริงๆเกมนี้ แม่งจงใจชัดๆเดี๋ยวกูฟ้องกกตไอเวน ขาดเอ ยังไง โอ้โหไอ้คาร์บอย โอ้โหนิ่งเลย โอ้โห เอามาแสงโสมโอ้โหจอด กูว่าแล้วยังดีนะเนี่ยบวกมาจบมาที่ สี่พันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับบวกตั้งแต่หมุนแรกเลย หลังจากนั้นนิ่งนะครับ ไอสัตว์เอ้ยนิ่งเป็นไอ้นู่นเลยอะไรสล็อตเออตัวสล็อต <laughs> โอ้โหแต่ว่าทุนพันตอนนี้ สี่พันห้าร้อย นะครับถือว่าโอเคแล้วนะครับสองไม้แล้วนะครับไม้แรกก็บวกมาพันหนึ่งไม้สองนี่วัดใจเลยกดหมดแม็กนะครับ เออรู้แล้วรู้รอดไปเลยสุดท้ายนะครับ โอ้โหเปิดได้สวยมากบวกตั้งแต่หมุนแรกอะไรอย่างนั้นนิ่งโอ้โหแม่งถ้าจ่ายเหมือนหมุนแรกนะแตกหมื่นแน่นอนนะครับ แต่แม่งก็บวกมาแล้วนะเออสามเท่านะครับได้ดีกว่าเสียแน่นอนก็บวกประมาณ สามพันห้าร้อย เออได้แล้วทุนก็ไม่ได้มากไม่มายพอดีพอดีนะครับแล้วก็ใครสนใจเรื่องกลุ่ม Lucky Time นะครับกลุ่มแจ้งเกมแตกวันละเจ็ดรอบนะครับเพื่อนๆดีกว่าปั่นคนเดียวแน่นอน เออเล่นคนเดียวมึงไม่รู้หรอกเกมแตกมาไม่มาไม่กลุ่มแจ้งเกมแตกโอ้โหอุ่นใจและมีชัยกว่าครึ่งเยอะนะครับแต่ก็อยู่ในกันเยอะด้วยในกลุ่มอยู่กันทั้งหมด สามพัน กว่าคนน่ะนะครับแต่ละคนเขาจะเชี่ยวชาญแต่ละเกมนะแตกต่างกันไปใครเชี่ยวชาญเกมไหนเขาก็มาแชร์กัน นะครับส่วนใหญ่ การบอกเทคนิคในกลุ่มไม่มีพลาดแตกตามๆกันเยอะนี่คือข้อดีมากสำหรับกลุ่ม Lucky Time อ่าสนใจคอมเมนต์แรกใต้คลิปนะครับก็ก่อนจากไปนะครับฝากเพื่อนกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่าหน่อยสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ